ฟังด่วนจับตาดีลใหญ่แข้งไทยสะเทือนบาร์ซ่า ด้านศุภณัฏฐ์อยู่ลูเวนต่ออีกหนึ่งปีทางเลือกที่ใช่ โอกาสได้ลงเพิ่มแน่ ปิดท้าย บีจีแถลงแฟนบอลจุดพลุโดนแบนตลอดชีวิต เกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกัน แต่ช่วงแรกเช่นเคยนะครับ ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันก่อน แล้วก็แนะนำนี่เลยนะ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัทในเคสกาโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเนพัทในเคสกาโนล่าบาร์อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้นะครับช่วงแรกไปอัปเดตเรื่องราวของนักเตะไทยในการค้าแข้งต่างประเทศกันหน่อย เป็นเรื่องราวของเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับกองหน้าดีกรีทีมชาติไทย ที่ฤดูกาลที่ผ่านมาได้รับโอกาสไปค้าแข้งในลีกเบลเยียมนะครับกับทีม โอ เอส ลูเวนแล้วก็ได้รับโอกาสลงเล่นพอสมควรนะครับในช่วงท้ายฤดูกาลซึ่งลงไปเนี่ยก็ถือว่ามีทิศทางที่ดีมากขึ้นกว่าในช่วงแรกนะครับโดยศุภณัฏฐ์ ฤดูกาลที่แล้วกับทางฝั่งของลูเวนเนี่ยลงไป สิบห้า นัดรวมทุกรายการทำไป หนึ่ง ประตูนะครับ ซึ่ง ล่าสุดเนี่ยมีข่าวดีคือศุภณัฏฐ์นะครับสรุปแล้วได้อยู่กับลูเวนต่ออีกหนึ่งปีนะครับหลังจากลูเวนกับบุรีรัมย์เนี่ยคุยกันลงตัวแล้วก็ขยายสัญญายืมตัวเพิ่มอีกหนึ่งฤดูกาลนะถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของเจ้าแบงค์นะครับเพราะว่าเจ้าแบงค์อ่ะเขาไม่อยากกลับมาเล่นฟุตบอลไทยลีกแล้วนะครับพอไปเจอฟุตบอลที่มันสูงอย่างยุโรปอย่างลูเวนเบลเยียมเนี่ย ซึ่งปีนี้ผมว่าไปแบงค์อ่ะ จะมีโอกาสได้ลงสนามมากขึ้นกว่าเดิมนะครับจะได้รับบทบาทในทีมเยอะขึ้นเพราะเขาไม่ต้องปรับตัวอะไรแล้วนะครับไปปรับตัวกับทีมมาก่อนหน้านี้ได้ลงสนามรู้จักเพื่อนร่วมทีม รู้จักโค้ชคราวนี้แหละสานต่อได้เลยผมก็คิดว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะ เป็นปีที่สองของเขากับลูเวนเนี่ยน่าติดตามมากนะว่าเจ้าตัวจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้มากน้อยแค่ไหนซึ่งถ้าการจะเรียกความมั่นใจกลับมาเนี่ยมันก็ต้องลงเล่นบ่อยๆใช่ไหมล่ะผมว่าฤดูกาลนี้ศุภณัฏฐ์ ตั้งเป้าคืออาจจะต้องขึ้นไปเบียดขุมกำลังหลักของลูเวนให้ได้ซึ่งเจ้าแบงค์เนี่ยมุ่งมั่นตั้งใจมากนะครับบอกเลยว่าไปในครั้งนี้เนี่ยสู้สุดใจโดยประธานสโมสรของลูเวนเนี่ยออกมาชื่นชมเลยนะว่า ศุภณัฏฐ์เหมือนตาเนี่ยเป็นนักเตะอายุน้อยที่มีศักยภาพสูงมีความเร็ว เขาดีใจที่ศุภณัฏฐ์ได้อยู่ลูเวนไปอีกหนึ่งฤดูกาลซึ่งจะทำให้โค้ชของลูเวนมีตัวเลือกในเกมรุกมากขึ้น เดี๋ยวรอดูนะครับว่าศุภณัฏฐ์เหมือนตากับลูเวนในฤดูกาลนี้จะได้รับโอกาสมากน้อยแค่ไหนแต่ที่แน่ๆบอกเลยว่าจะเป็นอีกหนึ่งปีที่ศุภณัฏฐ์เหมือนตาน้องแบงค์เนี่ยจะพัฒนาเรื่องของร่างกายเรื่องของฝีเท้าการเล่นฟุตบอลได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับส่งไปเยอะๆและอย่าเพิ่งกลับมา ผมว่าศุภณัฏฐ์ไป ปีนี้มีแต่ได้กับได้ ให้จับตาดูพัฒนาการเขาให้ดีนะเดี๋ยวข่าวสารของศุภณัฏฐ์มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะอัปเดตกันบ่อยๆนะสู้สุดใจนะ ผมต้องซุยเป็นกำลังใจให้น้องแบงค์ศุภณัฏฐ์นะครับไปให้สุดในยุโรปคืออย่างที่บอกว่ามันเป็นหนึ่งปีที่ไปมาแล้วปรับตัวได้แล้วคราวนี้ อีกปีหนึ่งที่จะได้รู้แล้วว่าศุภณัฏฐ์กับยุโรปจะไปต่อแบบไหนถ้าเป็นกำลังหลักของลูเวนลงเล่นผลงานดีพาทีมประสบความสำเร็จอนาคตในการขยับขยายของศุภณัฏฐ์ก็ไปต่อได้ยาวๆในลีกใหญ่ของยุโรป แต่ถ้าศุภณัฏฐ์เหมือนตาอยู่ลูเวนยังไม่สามารถเป็นกำลังหลักและได้ลงเล่นประมาณเท่าเดิม เขากลับมาก็มีทีมรอรับโดยเฉพาะทีมในเจลีกที่ที่ถ้าศุภณัฏฐ์อยากเล่นเจลีกก็มีหลายทีมให้ความสนใจเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าไปเนี่ยมันมีแต่ได้กับได้ครับคุณผู้ชมถ้าไปแล้วสุดทางคุณก็จะสามารถสร้างชื่อยาวๆได้ในยุโรปเลยแต่ถ้าไปแล้วมันไม่สุดในยุโรป คุณกลับมาเนี่ยเจลีกก็พร้อมเพราะว่าดีกรีของแบงค์คือนักเตะที่ค้าแข้งในยุโรปตั้งสองปีครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นมีแต่ได้กับได้แล้วก็นี่จะเป็นอนาคตใหม่ของวงการฟุตบอลไทยอย่างแท้จริงนะครับก็หวังว่าศุภณัฏฐ์จะได้รับโอกาสลงเล่นแล้วก็เรียกความมั่นใจกลับมา ยิงประตูให้เฉียบคมเหมือนเดิมอ่ะรอดูแล้วกันนะครับคุณผู้ชมก็ร่วมส่งกำลังใจให้กับน้องแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตากันได้เยอะๆนะครับนี่เป็นนักเตะไทยอีกหนึ่งคนที่มี mindset ที่ดีมากนะครับ ไปหาความท้าทายออกจาก safe zone ไปมุ่งมั่นและพัฒนาตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นเพื่อกลับมาช่วยทีมชาติไทยในอนาคตนะครับจากนั้นมีข่าวที่ ผมอยากให้คุณผู้ชมรอติดตามรับชมแล้วกันเป็นเรื่องราวของเจ้าเม็ดมูฮัมหมัดอุสมานมูซานะครับนักฟุตซอลทีมชาติไทยที่ปีที่แล้วเนี่ยไปเล่นฟุตซอลลีกสเปนกับคอร์โดบาปรากฏว่า ผลงานดีมากๆนะครับ ยิงประตูกระจุยกระจายและก้าวมาเป็นตัวหลักของทีมคอร์โดบาพาทีมรอดตกชั้นได้สำเร็จ มูฮัมหมัด ปีหน้าจะไม่ได้อยู่กับคอร์โดบาแล้วแต่จะค้าค้าแข้งอยู่ในลีกสเปนต่อไปและที่สำคัญเนี่ยผมได้รับรายงานมาว่ามูฮัมหมัด จะได้ไปอยู่ทีมที่ใหญ่กว่าเดิมแน่นอนนะครับโดยรายงานตรงนี้ที่อยากให้ทุกคนรอดูแล้วกันคือมูฮัมหมัดเนี่ยหลังจากไม่ได้ไปต่อคอร์โดบาเพราะเขาอยากไปอยู่ทีมที่มันใหญ่ขึ้นก็เลย อ่าไม่ได้เซ็นสัญญากับคอร์โดบาต่อใช่ไหม ก็มี สี่ห้า ทีมชื่อดังในลีกสเปนและลีกยุโรปให้ความสนใจ เจ้าเม็ดมูฮัมหมัดอุสมานมูซาอยากดึงไปร่วมทีมมาก สองทีมที่เป็นตัวเต็งเลยคือบาร์เซโลนากับคาเตเฮนา คาเตเฮนาเนี่ยเป็นทีมชื่อดังในลีกสเปนนะครับอุดมไปด้วยนักเตะสเปนฝีเท้าดีส่วนบาร์เซโลนานี่ก็คือโค้ชทีมฟุตซอลนะครับมีทั้งทีมชาติสเปนแล้วก็ทีมชาติบราซิล ล่าสุดคุณผู้ชม รายงานเป็นไปในทิศทางที่เป็นข่าวดีและน่าจะเป็นข่าวใหญ่ ให้จับตาดูนะครับดูเหมือนนะครับว่ามูฮัมหมัดอุสมานมูซาต้นสังกัดใหม่ของเขาในลีกสเปนเนี่ยมีโอกาสที่มูฮัมหมัดจะได้ไปเล่นกับทีมบาร์เซโลนาสูงมากๆนะครับคุณผู้ชมเขาบอกว่าการเจรจาทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่ดีมาก แล้วเดี๋ยวบาร์เซโลนาน่าจะมีการ พูดคุยในขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็จะเซ็นสัญญาเปิดตัวมูฮัมหมัด ซึ่งถ้าเกิดรายงานนี้เป็นเรื่องจริงนะครับบอกเลยว่า นี่คือข่าวใหญ่ ให้จับตาดูเลยโอกาสสูงแล้วตอนนี้นะครับบาร์ซ่าคือทีมเต็งที่สุดที่จะได้มูฮัมหมัด ถ้าปิดดีลกันได้เมื่อไหร่แถลงข่าวเมื่อไหร่ผมบอกเลยว่านี่เป็นข่าวใหญ่ของวงการฟุตบอลไทยฟุตซอลไทยครับ คุณผู้ชมนักเตะไทยกำลังจะได้ไปเล่นกับบาร์เซโลนายอดทีมของวงการฟุตบอลโลกทั้งระดับฟุตบอลใหญ่ทั้งฟุตซอลใหญ่ โห รอดูครับคือมูฮัมหมัดอ่ะ ตอนนี้ในลีกสเปนเนี่ยเขาจะรับคำชมมากนะเขาเป็นนักเตะที่ครบเครื่องครับ ยิงเองได้เกมรับได้ลากเลี้ยได้ และทัศนคติของเจ้าเม็ดดีมากยิ่งถ้าเกิดได้ไปบาร์ซ่านะฟุตซอลไทยโคตรยกระดับผมเคยคุยกับมูฮัมหมัดเรื่องนึงเขาบอกว่า เขาไปเปิดทางอยากให้ฟุตซอลไทยพัฒนาและอยากให้รุ่นน้องได้ไปเล่นในลีกอาชีพระดับสเปนหรือใหญ่ๆในยุโรปเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไปสเปนไปยุโรปในครั้งนี้เขาจะไปสุดทางแน่นอนจะไม่กลับมาเร็วๆนี้ไปเพื่อลุยให้สุดทางสู้ให้เต็มที่รอดูนะครับส่งกำลังใจให้มูฮัมหมัดอุสมานมูซากันเยอะๆเดี๋ยวดีลนี้เรียบร้อยเมื่อไหร่น่าจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการแต่ผมบอกเลยว่าโอกาสเป็นไปได้ตอนนี้สูงมากๆแล้วนะครับอ่ะจากนั้นคลิปนี้ทิ้งท้ายกันที่เรื่องราวของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับล่าสุดเปิดตัวนักเตะใหม่ก็คือกาคุโตะโนซุดะนะครับมิดฟิลด์จากซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาวัยสามสิบปีถือว่าเป็นดีลที่ฮือฮานะครับเพราะว่าทางฝั่งของโกคุโตะโนซุดะเนี่ยเป็นกำลังหลักให้กับซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาผมเคยพากย์ด้วยนะเล่นดีมากมิดฟิลด์แบบ box to box เกมลุกได้เกมรับดีน่าจะเข้ามาเติมเต็ม บี จี ได้เยอะเลยนะครับสำหรับโกกาคุโตะโนซุดะนะครับตัวนี้เล่นเจลีกมา สองถึงสามร้อย เกมนะแล้วเขาอ่ะอยากหาความท้าทายใหม่ ก็แยกทางกับฮิโรชิมามาเป็นสมาชิกใหม่ของ บี จี บี จี เสริมตัวมโหฬารนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าเทกุจะปรุงแต่งทีมได้ดีขึ้นมากขนาดไหนก็ติดตามนะครับจากนั้นเรื่องราวของเหตุการณ์จุดพลุแฟร์เนี่ยทำให้รถยนต์ของคุณอรุณเสียหายเนี่ยตำรวจก็มาแถลงแล้วใช่ไหมว่าเป็นแฟนบอล บี จี ที่เป็นผู้กระทำล่าสุดนะครับหลังจากที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทางฝั่งของ บี จี นะครับออกมาแถลงเลยเขาบอกว่าล่าสุดหลังจากที่ได้รับข่าวว่าตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีพบว่าผู้จุดพลุแฟร์คนดังกล่าวเนี่ยได้เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วสโมสรมีมาตรการลงโทษผู้ที่ได้ก่อเหตุโดยการห้ามผู้ก่อเหตุดังกล่าวเข้าชมการแข่งขันของสโมสรในทุกกรณีและห้ามเข้าร่วมกิจกรรมทุกชนิดที่สโมสรได้จัดขึ้นตลอดชีวิตและสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับนอกจากนี้ บี จี ยังออกมาขอรณรงค์และขอความร่วมมือให้กับแฟนบอลทุกท่านปฏิบัติตามกฎระเบียบในการเข้าชมการแข่งขันตามที่กำหนดเอาไว้และขอสนับสนุนการสร้างวัฒนธรรมการเชียร์ฟุตบอลอย่างสร้างสรรค์ในวงการฟุตบอลไทยหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นบทเรียนให้กับทุกสโมสรในเมืองไทยแล้วก็แฟนบอลนะครับคุณผู้ชมอย่าไปจุดพลุอะไรที่มันผิดกฎอย่าไปจุดเด็ดขาดไม่งั้น คนที่จุดเนี่ย แน่นอนครับจุดแค่เอาสะใจแต่คนที่ต้องมารับผลกระทบเนี่ยก็คือสโมสรที่เขาต้องเสียชื่อ และที่สำคัญคือคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรแล้วมาโดนแล้วผลกระทบเนี่ย มันเศร้าครับคุณผู้ชม อย่าเลยเลิกจุดครับอะไรที่มันผิดกฎห้ามทำอย่าไปทำเชียร์ฟุตบอลด้วยสีสันที่ดีดีกว่านี่เป็นบทเรียนสำคัญของวงการฟุตบอลไทยนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วก็คลิปนี้นะ แนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ